สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Self Face Love Tarot นะคะ วันนี้มาดูหัวข้อที่ว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณ มีความในใจของคนคนนั้นของคุณที่อยากที่จะบอกกับคุณ แต่ตอนนี้เขายังไม่กล้าที่จะบอกหรืออาจจะติดต่อคุณไม่ได้อะไรก็ตาม แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณผ่านไพ่ของแม่หมอในวันนี้ ดูซิว่าจะมีข้อความอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณก่อนนะคะ เพื่อความแม่นยำว่าคลิปนี้เป็นของคุณจริงๆ ระหว่างคุณกับเขามีความสัมพันธ์ในความรักกันในรูปแบบไหนนะคะคุณสองคนเดินออกจาก คือหันหลังให้กับกันและกันแล้วนะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ สำหรับคนที่มาชมคลิปนี้ วันนี้นะ คุณสองคนไม่ได้อยู่ตรงหน้ากันละ น่าจะเดินออกจากชีวิตกันไปแล้ว เหมือนมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องแบบแตกหักในความสัมพันธ์ เลิกกันไป แล้วก็ตอนนี้เงียบ มีกำแพงซึ่งกันและกัน เงียบ อย่างที่บอกไปเขาน่าจะอยากส่งข้อความเพราะเขาน่าจะติดต่อกับคุณไม่ได้ น่าจะพูด ไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไร หรือแม้จะพูดคุยอะไรก็ดูแบบยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย แต่โอกาสที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยต่างฝ่ายต่างบล็อกกันเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงมากๆในคลิปนี้ ถ้าใช่พลังงานนี้ไปฟังกันนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณ ข้อความของเขาที่อยากจะส่งถึงคุณข้อความของเขาที่อยากจะส่งถึงคุณนะคะ 10 ดาบ 6 ไม้ ราชินีถือถ้วย 5 ถ้วย The Lover ข้อความของเขา 7 ดาบ สิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะ เขาน่าจะเลิกกับคุณเพราะว่าเขามีความลับอะไรกับคุณ เขาปิดบังซ่อนเร้นบางอย่าง เขาผิด เขารู้สึกว่าเขาผิด สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณมากที่สุดเขาเจ็บมากๆนะ เขาเจ็บมากๆกับการที่จบกันไป ถึงแม้ในตัวของเขาเองจะรู้สึกว่า ต่างฝ่ายต่างให้อิสรภาพซึ่งกันและกันก็จริงอะ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุด วันนี้ เขารู้แล้วว่าชีวิตของเขา ถึงแม้จะประสบความสำเร็จ ทางด้านอื่น แต่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จทางด้านความรักเลย เขามีคุณ อยู่ในใจของเขา เขาเสียใจมากๆที่เขาทำผิดพลาดไป เขาเสียใจมากๆกับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างเรา คือระหว่างคุณกับเขา เขารักคุณ ถึงแม้ที่ผ่านมาเขาจะไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณเลย ในตอนนี้ในสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือ เขาลืมคุณไม่ได้ ทำไมความเจ็บปวดมันถึงยังตามเขาอยู่ ทำไมความรู้สึก เก่าๆมันยังมาหลอกหลอนตัวเขาอยู่เสมอๆ ทุกครั้งที่เขาคิดถึง ทุกครั้งที่เขานึกถึงคุณ ทุกครั้งที่ เขาประสบความสำเร็จหรือเขามีความสุข เขาจะนึกถึงคุณ แล้วเขาจะ รู้สึกว่า หัวใจของเขามันยิ้มได้ แต่พอรู้สึกว่าหัวใจยิ้มได้ ความรู้สึกเก่าๆที่เคยผิดพลาด ที่เคยทะเลาะ ที่เคยเป็นเรื่อง toxic ที่เคยผ่านมามันก็เกิดขึ้นอีก ดังนั้นตรงนี้มันหลอกหลอนเขามากๆ หลอกหลอนเขามากๆ แล้วมาดูว่าเขาอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม The Hermit Death อัศวินถือไม้ 9ไม้ 5ไม้ สิ่งที่เขาอยากจะบอกอีกก็คือ ตอนนี้เขารู้แล้ว เขาได้เรียนรู้ ใต้สำรับเป็นคิงถือเหรียญ เขาได้เรียนรู้แล้วว่า เขาคิดถึงคุณ การที่ออกมา โดยไม่มีคุณ การที่อยู่โดยไม่มีคุณ มันทำให้เขาขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้ว่าคุณมีลูกด้วยกันหรือเปล่า แต่ถ้าบางท่านบางคนน่าจะมีลูกด้วยกัน เขาน่าจะไม่ได้เป็นคนที่เลี้ยงลูก เขาเฝ้ามองคุณกับลูกเติบโต ถ้าเป็นบางเคสเท่านั้นนะคะ เขาเฝ้ามองคุณเข้มแข็ง เขาก็พยายามเช่นกันที่จะเข้มแข็ง เขาพยายามที่จะเอาชนะหัวใจตัวเอง เขาพยายามที่จะต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง เขาเห็นคุณมีเป้าหมายในชีวิต เขารู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตมากขึ้น เขารู้สึกว่าคุณเข้มแข็งขึ้น ทำไมคุณอยู่ได้โดยไม่มีเขา เขาสับสนตรงนั้น ในหัวมันเถียงกันว่าทำไมคุณอยู่ได้โดยไม่มีเขาล่ะ เขาสงสัยเหมือนกัน ราชาถือดาบ เด็กถือถ้วย The Emperor สามไม้เท้า แล้วก็8ถ้วย ใต้สำรับเป็น2ดาบ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมก็คือ เขาอยู่คนเดียว เวลาเขาอยู่คนเดียวเขาจะส่งข้อความหาคุณ เขาจะนึกถึงคุณว่าเขาจะพูดอะไร แต่ในข้อความนั้นในทุกๆครั้งเขาก็ลบทิ้งลบทิ้ง เขาอยากที่จะวางแผนความรู้สึกของเขา อยากที่จะเริ่มต้นความรู้สึกของเขาใหม่ทั้งหมด แต่เขาก็ทำไม่ได้ แต่ถามว่าจะมาง้อ จะมี action กับคุณต่อไปด้วยอีโก้ของเขาก็ทำไม่ได้ เขาไม่อยากเป็นแบบนี้เลย เขาไม่อยากอยู่ในสภาวะแบบนี้เลย สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เขาไม่อยากที่จะเฝ้าดูคุณอยู่ห่างๆแบบนี้เลย โดยที่ไม่ได้บอกอะไรความรู้สึกข้างในใจกันและกัน เขาไม่รู้เลยว่าคุณรู้สึกอะไรบ้าง ความรู้สึกของคุณที่เขาอยากที่จะรับรู้แต่มันดูว่างเปล่ามากๆ เขาอยากจะรู้สักนิดนึงว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขาในตอนนี้ เขาเหมือนเป็น อันนี้ไม่เกี่ยวกับอายุนะ แต่เขาเหมือนเป็นคนแก่คนหนึ่งที่ดูไร้ค่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินแล้ว แต่ดูรู้สึกขาดแคลนความขาดแคลนครอบครัว ขาดแคลนความรัก เขารู้สึกแบบนั้น ก็ด้วยอีโก้ของเขาด้วยอะไรหลายๆอย่าง ถ้าบางคนก็มีระยะทางด้วย สามไม้กับ The Emperor บางคนก็มีระยะทาง ตอนนี้ก็คือไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันแหละ คือการไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันจะมาถามหากันอะไรกันมันก็ยากไปหมดอะ แล้วยิ่งถ้าแบบบล็อกกันไปเลยมันก็ยิ่งยาก แล้วยิ่งถ้ามีอีโก้มันก็ยิ่งยากไปใหญ่เลย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาสงสัย เขาไม่อยากที่จะเจอสภาวะแบบนี้เลย เขาเริ่มที่จะทำอะไรสักอย่างละ King of Wands Seven 7 ดาบ The Tower 8 ดาบ เด็กถือไม้ แม่หมอขอเปิดต่อเพิ่มเติม 4 ถ้วย 9 เหรียญ ควีนเหรียญนะคะ 10 เหรียญ แล้วก็ 8 ไม้ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเพิ่มเติม Temperance ตอนนี้เขาเริ่มที่จะคิดเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเริ่มที่จะคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วว่า คนเราถ้ารักกัน ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะ แม่หมอขยับกล้องแป๊บนึง ถ้ารักกัน ถ้ามีความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันแล้วเนี่ย จะต้องไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังกัน จะต้องไม่มีอะไรที่ซ่อนเร้น จะต้องไม่ไปทำอะไรที่มันลับหลังกันและกัน เพราะถ้าทำเรื่องแบบนี้จบทันที ถ้าขืนทำเรื่องแบบนี้จบทันที แล้วก็เหมือนจะมีปัญหาในชีวิตเขาในชีวิตคู่ ในชีวิตครอบครัวเลย ทีนี้เขาเหมือนเขาจะเริ่มต้นใหม่ เขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ มี action ใหม่ๆ เกิดขึ้นในชีวิตของเขา เพราะอะไร เขาได้ไปรู้แล้วว่าที่ผ่านมาเขาห่างจากคุณไปอ่ะ ก็มีคนเข้ามาในชีวิตของเขา แต่แต่ละคนน่ะไม่ใช่ เขารู้สึกว่าแต่ละคนน่ะไม่ใช่สำหรับเขาเลย เข้ามาคบหาพูดคุยกันก็ตาม แต่ในใจเขารู้ดีว่าคนเหล่านั้นไม่ใช่ ยังไม่ได้ตอบโจทย์หัวใจของเขาเท่ากับคุณ เขาจะพยายามอีกครั้งหนึ่งที่จะสร้างครอบครัว เขาพยายามอีกครั้งหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตครอบครัวได้อบอุ่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อันดับแรกในตอนนี้เลยนะ สิ่งที่เขาอยากจะทำคือการสื่อสาร เขาอยากที่จะสื่อสารกับคุณ นี่คือแม่หมอจะเรียกว่ามันเป็นปราการด่านแรกที่จะได้เข้าใกล้คุณ เริ่มต้นที่จะได้เข้าใกล้คุณให้มากที่สุด เพื่อที่จะกลับมามีชีวิตครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง เขาจะต้องติดต่อสื่อสารคุณให้ได้ด้วยวิธีใดก็ตาม เขาจะพยายามทำทุกวิธีที่จะติดต่อกับคุณให้ได้ นะคะ นี่คือข้อความ ที่เขา อยากจะบอกกับคุณ ในวันนี้นะคะ คนคนนี้ให้แม่หมอขอไพ่สำรับนี้ละกัน ช่วยบอกหน่อยว่าจิตวิญญาณภายในของคุณน่ะสองคนน่ะมีความผูกพันกันทางด้านใด ไม่รู้ว่าชีวิตรักของคุณสองคนเป็นแบบไหนนะ แต่ว่าในสิ่งที่ไพ่อยากที่จะออกมาบอก ใต้สำรับเป็นการให้อภัย สิ่งที่ไพ่อยากจะมาบอกเนี่ย ด้วยจิตวิญญาณภายในของคุณมีความต่างกันมากๆในเรื่องศาสนา แล้วก็ต่างกันมากๆในเรื่องความคิด ความคิดเห็นที่ต่างกัน ทุกอย่างมันดูคนละขั้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครสองคน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน หรืออยู่ในอำเภออะไรจังหวัดอะไร หรือประเทศอะไรที่มันดูต่างกันมากๆอ่ะ เกี่ยวกับศาสนาเป็นหลักที่ทำให้คุณสองคนเนี่ย ต้องเลิกกันไป มันมีความเชื่อบางอย่างที่ฝังใจกันและกันอ่ะ มันมีความเชื่อตรงนั้น แต่คุณสองคนนะ จะได้กลับมาคบหาดูใจกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันมีกรณีนั้นนะ คุณสองคนจะเลิกแล้วก็วางความต่าง วางเงื่อนไข หรือวางความเชื่อใดๆที่ต่างฝ่ายต่างมีเนี่ยลง มันเหมือนทิ้งทุกอย่างเลยแล้วเข้าป่า ทิ้งทุกอย่างเลยแล้วก็เดินในวงจรชีวิตของตัวเองดีกว่า เหมือนอยู่ตรงกลาง เหมือนอยู่ตรงกลางประมาณแม่หมอจะยกตัวอย่างนะคะ แม่หมอจะยกตัวอย่างอย่างบางคนเขาจดทะเบียนสมรส เขาไม่อยากใช้ นามสกุลของสามี แล้วก็ เขาก็ให้เกียรติสามีโดยที่ไม่ได้ใช้นามสกุลของตัวเอง ทีนี้มาอยู่ระหว่างกลางเขาก็ตั้งนามสกุลใหม่ขึ้นมา อะไรแบบนั้นนะ หรือเอานามสกุลของเขากับสามีมารวมกันให้เป็นนามสกุลของเขาสองคน เพื่อเริ่มต้นต้นตระกูลใหม่เพื่ออยู่ในจุดกลางๆ อะไรอย่างนี้ เป็นประมาณนั้นนะแม่หมอยกตัวอย่าง คุณสองคนจะมีลักษณะแบบนั้น แล้วก็คุณน่าจะคบกันรู้จักกันตั้งแต่ อายุน้อยๆ มีความรักผูกพันกันตั้งแต่อายุน้อยๆ แล้วก็อาจจะแอบชอบกันตั้งแต่เด็กๆ อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือไม่อย่างนั้นก็คุณสองคนน่ะ ถ้าไม่ติดว่าทะเลาะกันน่ะ พวกคุณก็หวานกันมากแหละ พวกคุณก็รักกันมาก แต่มันติดตรงที่ว่าปัญหาด้านอื่น ปัญหาเรื่องความแตกต่างทางด้านความคิด วัฒนธรรม ศาสนาใดๆเนี่ย มันเป็นลักษณะนั้น จึงทำให้ความรักความหวานชื่นมันดูจืดจาง ถ้าจะกลับมาหวานชื่นได้อีกครั้ง คือต้องวาง ทั้งสองฝ่ายต้องวางเงื่อนไข ทุกอย่างลง ถ้าวางได้ทุกอย่างมันจะโอเค และให้อยู่ในจุดที่รับได้ของกันและกันมากที่สุด เพราะไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าการที่คุณวางทุกอย่างเลย แล้วก็เดินเข้าป่า คล้ายๆว่าไม่อยู่ในกรอบของสังคมและไม่อยู่ในกรอบของอะไรก็ตามที่มันดูปิดกั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ แล้วคุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่โดยการที่จะหันกลับมาวางมาตรฐานของคุณสองคนดีกว่า ถ้าคุณเลือกตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะแบบโอเค ทุกอย่างมันจะหวานชื่นมากๆ แล้วก็เขาน่าจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณหรือเปล่า มันก็มีกรณีหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นพลังงานหนึ่งเหมือนกันที่เข้ามาว่ามีฝ่ายหนึ่งอายุเยอะกว่ากันมากๆเลยอะ ก็วันนี้พลังงานที่อยากจะพูดคุยกับแม่หมอซีรีส์ความรักของคุณ ก็มีประมาณนี้สำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้ว คนที่เงียบหายกันไปแล้ว แล้วก็ข้อความที่เขาอยากที่จะบอกกับคุณก็คือมีประมาณเท่าที่แม่หมออ่านมานะคะ ก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ